สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูน้ำตกนะคะ เราจะต่อจากชั่วโมงที่แล้วมาเลยนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดทักษะภาษาเนาะ เปิดไปที่หน้า 147 นะคะ หน้า 147 ในข้อที่ 4 นะคะ เปิดไปได้เลย เมื่อเปิดมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอหน้านี้ ซึ่งเมื่อชั่วโมงที่แล้วเราทำ ถึงข้อที่ 3 ใช่ไหมคะ เอ๊ะ เราทำหรือยัง ครูไม่แน่ใจนะคะ ทบทวนก็แล้วกันเนาะ เผื่อยังไม่ได้ทำนะคะ ฉะนั้นมาต่อกันข้อที่ 3 ดีกว่า มาดูในข้อที่ 3 ก่อนนะคะหาคำศัพท์จากบทเรียนมาเติมในประโยคให้สมบูรณ์นะคะ ข้อที่ 1 ผู้มีหน้าที่นำเที่ยวให้กับนักทัศนาจร เรียกว่านักทัศนาจรก็คือนักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ คนที่ทำหน้าที่นำเที่ยวเราเรียกคนเหล่านี้ว่าอาชีพอะไรคะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย แถวพัทยามีอาชีพนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ คืออาชีพมัคคุเทศก์นั่นเองค่ะ หรือไกด์นำเที่ยวนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นจุดๆผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรสุโขทัย เป็นอะไรคะ พ่อขุนรามคำแหงเป็นพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ เขียนให้ถูกต้องนะคะคำว่าพระมหากษัตริย์เนาะ ข้อที่ 3 นะคะ จดหมายที่พระร่วงส่งไปเพื่อขอกำลังจากสุโขทัยเรียกว่าสารนะคะ นักเรียนฉะนั้นคำว่าสารเขียนให้ถูกต้องเนาะสออาสอเสือกรันแล้วก็นอหนูนะคะ อ่านว่าสาร ข้อ 4 ค่ะ ใครรานใครรุกด้าวแดนไทยเป็นบทร้องขึ้นต้นของเพลง เพลงอะไรคะ เพลงสยามนุสตินะคะ แล้วก็ข้อที่ 5 นะคะ ที่จังหวัดสุโขทัยมีพิธีจุดๆดวงพระวิญญาณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชในเดือนมกราคมนะคะ พิธีนี้เราเรียกว่าพิธีบวงสรวงนั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนคำศัพท์แต่ละคำให้ถูกต้องนะคะ ตามคุณครูได้เลย ทันนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำในข้อที่ 4 กันต่อเลยนะคะ อ่านเรื่องพระร่วงพ่อเมืองละโว แล้วเขียนคำอ่านของกลุ่มคำที่พิมพ์ตัวดำในแต่ละข้อลงในช่องว่างนะคะ ตัวดำก็คือตัวสีเข้มๆนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเขียนในหน้าถัดไปเนาะ ก่อนที่จะไปเขียนมาอ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูก่อนฝึกอ่านนะคะ จะได้อ่านได้ถูกต้องเนาะ ยิ่งอยู่ที่บ้านเด็กๆก็จะต้องฝึกอ่านให้มากกว่าอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ฝึกวินัยตัวเองเนาะ อ่านพร้อมกันเลยนะคะ หัวข้อเรื่องพระร่วงเมืองละโว บทละครพูดคำกลอนเรื่องพระร่วงเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื้อเรื่องมาจากตำนานว่าเมืองละโวซึ่งปัจจุบันคือจังหวัดลพบุรีเคยตกเป็นเมืองขึ้นของเมืองขอมนายคงเคราพ่อเมืองละโวเป็นนายกองดูแลการส่งสวยน้ำจากทะเลชุบศรไปให้เจ้าเมืองขอมทุก3 ปีเมื่อนายคงเคราตายบุตรชายชื่อนายร่วงทำหน้าที่แทน ครั้นถึงกำหนดเวลานักคุ้มนายทหารของขอมมารับสวยน้ำนายร่วงเห็นว่าการตักน้ำใส่ตุ่มขนไปลำบากจึงได้คิดทำฉลอมบรรจุน้ำไปให้ พระเจ้าพันธุมสุริยวงศ์พระเจ้าแผ่นดินขอมทรงทราบดังนั้นทรงพระดำริเกรงว่านายร่วงผู้มีบุญจะเป็นราชศัตรู จึงให้จับนายร่วงไปถวายนายร่วงได้หนีไปบวชเป็นภิกษุที่วัดพระมหาธาตุณเมืองสุโขทัยวันหนึ่งพระร่วงกำลังกวาดลานวัดอยู่พญาเดโชนายทหารของขอมได้ดำดินโผล่ขึ้นมาถามถึงพระร่วงพระร่วงจึงบอกให้คอยอยู่จะไปตามพระร่วงให้ด้วยอำนาจวาจาสิทธิ์ของพระร่วงขอมก็กลายเป็นหินติดแผ่นดินอยู่ตรงนั้นเมื่อพระเจ้ากรุงสุโขทัยสิ้นพระชนม์คนทั้งหลายเห็นว่าพระร่วงเป็นผู้มีบุญญานุภาพจึงพร้อมกันอัญเชิญให้ลาผนวดแล้วขึ้นครองราชสมบัติเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยถวายพระนามว่าพระเจ้าศรีจันทราธิบดีหรือขุนศรีอินทราทิตนั่นเองค่ะไอตอนที่ ขอมนะคะ โผล่ขึ้นมาถามถึงพระร่วงก็คือเขาโผล่ขึ้นมาเจอพระร่วงนั่นแหละแต่ว่าจำไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นพระร่วงซึ่งบวชเป็นพระอยู่พระร่วงเห็นก็เลยแกล้งขอมบอกว่าให้รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะไปเรียกพระร่วงให้อะไรอย่างเงี้ย ขอมก็เลยโดน สาปให้กลายเป็นหินนั่นเองนะคะ เรื่องนี้มันก็มีหลากหลายตำนานหลากหลายที่มานะคะ บางตำนานหนังสือบางเล่มก็อาจจะมีการพิมพ์เนื้อหาที่แตกต่างกันไปบ้างนะคะแต่รวมๆแล้วเรื่องราวของ พระร่วงก็จะมีประมาณนี้นะคะโอเคทีนี้เด็กๆเห็นตัวหนังสือสีดำๆไหมคะก็จะมีคำว่าพระราชนิพนธ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าพันธุมสุริยวงศ์ราชศัตรูวัดพระมหาธาตุ วาจาสิทธิ์บุญญานุภาพลาผนวดครองราชสมบัติปฐมกษัตริย์ พระเจ้าศรีจันทราธิบดีแล้วก็ขุนศรีอินทราทิต นะคะให้เด็กๆนำคำที่เป็นตัวหนังสือสีดำเข้มนี้นะคะลงไปเขียนนะคะแล้วก็เขียนคำอ่านให้ถูกต้องค่ะมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างค่ะคำว่าพระราชนิพนธ์อ่านว่าพระราชนิพนธ์นะคะ เด็กๆก็ เขียนไปเลย เริ่มจากคำที่2เลยไม่ต้องเขียนคำที่1ซ้ำก็ได้นะคะ อันนี้คือเขียนตัวอย่างให้ดูเนาะ ก็เริ่มจากคำที่2เลยก็คือคำว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ อ่านว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เขียนคำอ่านให้ถูกต้องนะคะ บางคนเขียนไม่ถูกต้องขนาดดูของคุณครูแล้วก็ยังเขียนผิดนะคะ ฉะนั้นตั้งใจดูและเขียนให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่3พระเจ้าพันธุมสุริยวงศ์อ่านว่าพระเจ้าพันธุมสุริยวงศ์ ข้อ4ราชศัตรูอ่านว่าราชศัตรู ข้อ5วัดพระมหาธาตุอ่านว่าวัดพระมหาธาตุ ข้อ6วาจาสิทธิ์อ่านว่าวาจาสิทธิ์ ข้อ7บุญญานุภาพอ่านว่าบุญญานุภาพ ข้อ8ลาผนวดอ่านว่าลาผนวด ข้อ9ครองราชสมบัติอ่านว่าครองราชสมบัติ 10ปฐมกษัตริย์ เขียนคำว่าอ่านว่าลงไปด้วยนะคะ ตอนนี้คุณครูคือพิมพ์ไม่ขึ้นแล้วนะคะ เด็กๆก็เขียนลงไปเลยนะ เดี๋ยวเขียนให้ใหม่ดีกว่า ฟึบ ปฐมกษัตริย์นะคะ ปฐมกษัตริย์อ่านว่าปฐมกษัตริย์ 11นะคะ พระเจ้าศรีจันทราธิบดีอ่านว่าพระเจ้าศรีจันทรา ธิบดี จันทราธิบดี อ่านว่าพระเจ้าศรีจันทราธิบดีนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายนะคะคำที่12ขุนศรีอินทราทิตอ่านว่าขุนศรีอินทราทิตนะคะ อ่านได้2แบบอีกแบบก็อ่านได้ว่าขุนศรีอินทราทิตแบบนี้ก็ได้นะคะ อินทราหรืออินทราก็ได้ แล้วก็พระเจ้าศรีจันทราธิบดีก็อ่านได้2แบบก็คือจันทราธิบดีหรือจันทราธิบดีแบบนี้ก็ได้นะคะ ไปต่อหน้าถัดไปค่ะเด็กๆค่ะฝึกการใช้ภาษา การพูดรายงานที่ดี มีข้อควรปฏิบัติอย่างไรบ้างต่อมาเป็นข้อๆนะคะ ก็ มีในข้อที่1คือควรมีการพูดสรุปความรู้เมื่อรายงานจบนะคะ ข้อที่2ค่ะ ควรเปิดโอกาสให้ผู้ฟังซักถามในช่วงสุดท้ายของการรายงานข้อ3ควรมีสื่อคำว่าสื่อมีไม้เอกด้วยนะคะ เด็กๆเติมไม้เอกด้วยเนาะควรมีสื่อสออือสื่อไม้เอกสื่อประกอบอย่างหลากหลายเหมาะสมกับเรื่องที่รายงานคำว่าเรื่องกับคำว่าที่ก็มีไม้เอกด้วยนะคะ อย่าลืมเติมให้ถูกต้องเนาะ ข้อ4นะคะ ควรแบ่งเวลารายงานแต่ละหัวข้อให้พอดีกับเวลา ข้อ5นะคะ ควรใช้ภาษาพูดให้ถูกต้องชัดเจน มีจังหวะวรรคตอน เน้นในสิ่งที่ต้องการเน้นนะคะคำว่าสิ่งซออีงอสิ่งไม้เอกสิ่ง อย่าลืมใส่ไม้เอกให้ถูกต้องนะคะสระอีนะไม่ใช่สระอีนะคะ อันนี้ตัวพิมพ์มันค่อนข้างที่จะติดไปหน่อยเนาะซออีงอสิ่งไม้เอกสิ่งพิมพ์ให้ถูกต้องนะคะ ก็ทำแค่นี้พอในข้อ 2 ด้านล่างนี้นะคะ นักเรียนไม่ต้องทำเนาะโอเคนะคะฉะนั้นวันนี้ก็คือให้เด็กๆทำตั้งแต่หน้าที่ 147 นะคะ มาจนถึงหน้าที่ 149 เลยนะคะ ก็ไม่ได้เยอะเนาะทำให้เรียบร้อยเขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ เด็กๆครูต้องการลายมือที่สวยงามในการเขียนแบบฝึกหัดในวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ